สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เมื่อเราทำได้ถูกต้อง เราจะมีความสุขต่อการปฏิบัติธรรม แล้วการเห็นภาพจะตามมาเอง เป็นผลพลอยได้ ซึ่งต้องเห็นอยู่แล้ว เพราะแสงสว่างจะเกิดเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ที่ใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน เพราะทำถูกวิธี ดูเหมือนช้า ไม่ค่อยทันใจพวกเรา แต่ความจริงนั้นเร็วมาก ในช่วงนี้เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ต้องบอกว่าโครงการธรรมยาตราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคมที่ผ่านมานั้นเพื่อประดิษฐานณมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ เจดีย์อริยพุทธะห้าพระองค์ ก้าวแรกของพระธรรมยาตราในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเกิดความอัศจรรย์ใจต่อสาธุชนทุกเพศทุกวัยที่ได้พบเห็นค่ะและได้กราบไหว้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุอันเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังสายธารแห่งธรรมหลั่งไหล น้อมใจเชื่อมพลังศรัทธา ได้ยกใจมหาชนสร้างความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา เกิดความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม ในวันนั้นนะคะ ทีมข่าว BoonNews ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะสัมภาษณ์สาธุชนถึงความรู้สึก ความประทับใจที่ได้มาให้การต้อนรับพระธรรมยาตรา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ทุกคนก็ต้องแบบว่าดีใจอะค่ะ แล้วก็แบบ ได้มีพระสารีริกธาตุอะค่ะ ปกติก็คือเราต้องไปภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่มาถึงหาดอ่าหาดใหญ่เราอะค่ะ
เป็นอะไรที่สุดยอดเหลือเชื่อจริงๆครับและดีใจที่ได้เห็นแบบนี้ในชีวิต เพราะว่าการที่อัญเชิญมาแบบนี้มันไม่ใช่ง่าย แล้วมันไม่ใช่ เป็นอะไรที่ว่าได้เห็นบ่อยๆ
ครั้งแรกของชีวิตเลยอะค่ะ ที่ว่าได้ ได้มาทำบุญนะตรงนี้ พอเห็นถึงแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ปลื้มแล้วก็น้ำตาจะไหลทุกครั้งเลย
ตอนที่ว่ากราบพระบรมสารีริกธาตุก็คือแบบรู้สึกน้ำตาจะไหลนะคะรู้สึกท่านก็อยู่ในในดวงจิตดวงใจของเราเสมอมานะคะอยู่ใกล้ๆแค่นี้นี่เองนะคะ
อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานเป็นสักขี แห่งการกอบกู้วิชาพระมุนีณเจดีย์อริยพุทธาห้าพระองค์ ฟื้นฟู ปักหลักวิชา
ในวันนี้ที่มีการอัญเชิญพระบรมราสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็ขบวนพระยาตรา หนึ่งพัน กว่ารูปนะครับ ที่ถือธุดงควัตร แล้วก็วันนี้ได้มาโปรด ญาติโยมนะครับ สาธุชนที่ชาวเทศบาลนครหาดใหญ่ตลอดจนชาวต่างประเทศนะครับ ที่ในใจกลางเมืองเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นภาพที่หาได้ยากยิ่งนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลของประชาชนชาว อำเภอหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วก็ชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ที่มาพบเจอหรือก็มาร่วมในวันนี้ได้พอดีนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระธรรมยาตรา ทุกรูปนะครับ ที่ท่านได้ธรรมยาตรามายังทำให้ความมั่นคงนะครับ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของประชาชนคนไทยนะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็เปรียบเสมือนเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเสด็จมานะครับ ก็เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธนะครับ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสิริมงคลนะครับ ก็ก็ปรับปลื้มใจนะครับ อิ่มเอมเปรมใจนะครับ อย่างให้บุญเนี่ยเกิดขึ้นทุกๆที่นะครับ ที่พระองค์ท่านเสด็จไปพร้อมทั้งพระธรรมยาตราพันกว่ารูปที่เดินตามพระองค์ท่านนะครับ ก็ถือว่าทำให้บุคคลที่พบที่เห็นเนี่ยมีบุญกุศลนะครับ เกิดขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ว่าได้มีมีส่วนร่วมในการสืบทอดพระพุทธศาสนา แล้วก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้ประชาชนชาวหาดใหญ่นะครับ นักชาวนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้ก็จะติดตาตรึงจิตไปตลอดไปนะครับ บุญกุศลต่างๆก็จะติดตามเราไปอย่างทุกภพทุกชาติเลยนะครับ
ไม่รู้เลยว่ามีกิจกรรมอันนี้ พอดีเดินผ่านมาแล้วก็ได้มาเจอกิจกรรมนี้ แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่มากที่เราไม่เคยเจอ ซึ่งเราเคยเจอแต่ในโทรทัศน์หรือว่าในภาพถ่าย แล้วก็รู้สึกแบบใจฟู ดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นพิธีกรรมที่ว่าอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ คือเกิดมาชาตินี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอในเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า เป็นเหตุการณ์ที่ว่าดีใจมากค่ะ เป็นบุญกุศลมากเลยค่ะ คิดว่ามันเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราดีที่สุดเลยอะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็ไปเที่ยวทำบุญที่ว่ามีพระองค์องค์พระสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ที่ไหนแล้วก็เรารู้แล้วก็จะไปทำบุญค่ะ แต่วันนี้เป็นพิธีกรรมที่ว่าเราได้ร่วมอัญเชิญ คือเป็นพิธีกรรมที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้มาร่วมทำพิธีในวันนี้ค่ะ ก็ต้องแบบ ดีใจมากค่ะ
ทราบข่าวข่าวมาจากป้ายติดอะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็ทราบข่าวมาจาก เฟซบุ๊ก อะค่ะ ทราบแล้วก็เตรียมตัวก็รีบมารอตั้งแต่เนิ่นๆเลยอะค่ะ พอเห็นแล้วก็ มีความรู้สึกแบบ ปลื้มปลื้มอะค่ะ ว่าชีวิตนี้เราได้เห็น แล้วนะคะอะไรแบบนี้แล้วก็ เหมือนแบบน้ำตาจะไหลเหมือนแบบว่ามันมันปลื้มปิติโดยที่ว่าคือไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ คือปลื้มมาจากข้างในใจอะค่ะ พอเห็นถึงแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ปลื้มแล้วก็น้ำตาจะไหลทุกครั้งเลย ครั้งแรกของชีวิตเลยอะค่ะ ที่ว่าได้ ได้มาทำบุญนะตรงนี้ โชคดีมากค่ะ ที่ที่ได้มาแล้วก็ได้เห็นพระ ที่เขาเดินธุดงค์อะค่ะ พันลูก แล้วก็ได้ จุดพีคก็คือได้เห็น พระบรมคาสารีกธาตุเนี้ยค่ะ ก็คือครั้งแรกในชีวิต โครงการนี้ที่เขา จัดกิจกรรมมาเนี้ยค่ะ ก็คือดีมากสำหรับชาวพุทธ แล้วก็ในเมืองหาดใหญ่ ถ้ามีโอกาสคืออยากให้ ชาวหาดใหญ่เนี่ยค่ะ ก็คือได้มาร่วม เพราะว่าได้อยากให้คนมา มาร่วมสร้างกุศลผลบุญตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลบุญที่แบบว่าบุญใหญ่มาก
อายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็ร้านก็อยู่ตรงข้าม นะครับ ก็ค้าขายเป็นผ้า แล้วก็นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าได้ร่วมบุญ คือใส่บาตรทุกเช้าอยู่แล้วครับ หน้าร้านมีพระเดินทุกวัน ครับ แล้วก็เข้าวัดก็เดือนละครั้งสองครั้ง ที่เห็นแบบนี้ก็คือ ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ดีใจที่ว่าได้มีกิจกรรมแบบนี้ในเมืองหาดใหญ่ ครับ ก็ขอให้มีแบบนี้สักปีละครั้งก็ยังดี มันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ครับ ส่วนมากก็มีแค่พระแบบบิณฑบาตทุกเช้าอยู่แล้ว แต่อันนี้ที่ว่าพระแบบ หนึ่งพัน องค์ หนึ่งพัน รูปมาเดินในเมือง มันก็เป็นอะไรที่แปลกตาครับ ก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งอะครับ ในใจว่าได้เห็นอะไรสิ่งที่ว่ามันเหลือเชื่อ ก็รู้สึกว่ามีความสุขในชีวิตที่ว่าได้เห็น อะไรที่มันสุดยอดจริงๆสำหรับครอบครัวสำหรับคนอำเภอหาดใหญ่และคนที่มาจากพื้นที่รอบนอก ทุกคนก็คงจะมีความสุขมีได้ร่วมบุญกัน
ก็คือได้ทราบข่าวมามีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้นะคะแล้วก็แบบอ่าเห็นใน TikTok ค่ะก็รู้สึกว่างานนี้คือไม่ควรจะพลาดนะคะเราเป็นชาวพุทธนะคะเรายังไงก็ต้องไม่พลาดแน่นอนค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ใกล้ๆแค่นี้นี่เองก็คือมาจากสงขลานะคะบุญนี้เป็นบุญใหญ่มากและเอิงก็คิดว่าทุกคนที่แบบเราแบบชาวพุทธนะคะต้องต้องมาให้ได้เลยอะค่ะก็ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่ว่าเช้าเมื่อกี้ก็คือตอนที่ว่ากราบพระบรมสารีริกธาตุก็คือแบบรู้สึกน้ำตาจะไหลนะคะรู้สึกตื้นตันใจมากเลยครั้งหนึ่งในชีวิตเอิงคิดว่าแบบไม่อาจจะไม่มีโอกาสแบบดีๆแบบนี้แล้วนะคะเราก็ต้องแบบที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณองค์กรที่จัดงานในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนที่มาร่วมงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็แบบมาด้วยใจกันจริงๆอะค่ะแบบฝนตกแดดออกก็คือไม่ว่านะคะมีฝนโปรยมาด้วยแต่เอิงคิดว่านั่นคือน้ำทิพย์นะคะเป็นน้ำมนต์จากสวงสวรรค์นะคะและถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถที่จะเกิดทันในยุคของพระพุทธเจ้าในยุคนั้นนะคะแต่เอิงคิดว่าครั้งนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นบุญของเรานะคะที่เราได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราท่านก็อยู่ในในดวงจิตดวงใจของเราเสมอมานะคะอยู่ใกล้ๆแค่นี้นี่เองนะคะอยากจะให้ทุกคนมาเพราะว่าพอมาเห็นแล้วเนี่ยอยากจะรู้สึกแบบอยากจะทำบุญมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้อ่าเพื่อได้มีโอกาสที่ดีๆแบบนี้อีกนะคะอยากจะให้จัดโครงการแบบนี้โครงการดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะเป็นการดึงดูดให้คนอ่าหันมาเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ทำบุญมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าภาคใต้เราเนี่ยก็คือไม่เคยไม่มีไม่เคยมีมาก่อนนะคะก็รู้สึกแบบ ตื้นตันใจ อย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่เคยมีพระหนึ่งพันรูป แล้วก็มีการอัญเชิญพระสารีริกธาตุนะคะก็คือเป็นเป็นเป็นครั้งแรกอะค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้คือจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมอะค่ะ ก็เลยก็เลยมาร่วมพิธีอะค่ะ เมื่อวานก็ไปที่หาดใหญ่ วันนี้ก็เลยมาที่บางกล่ำอะค่ะ ปลื้มใจมากที่แบบว่าอ่า อ่าหาดใหญ่เราอะค่ะ ได้มีงานนี้เกิดขึ้น คือแบบว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ครอบครัวมากเลยอะค่ะ ที่ได้มามาร่วมพิธีอะค่ะ ก็ยิ่งใหญ่มาก ภูมิใจในความเป็นชาวพุทธด้วย แล้วก็ภูมิใจในในการที่ว่าเราเป็นชาวหาดใหญ่ด้วยอะค่ะ ที่ได้มีพระสารีริกธาตุนะคะ มาประดิษฐานนะคะ ให้เราเคารพกราบไหว้ค่ะ ชาวพุทธก็รวมร่วมใจกันมาค่ะ ทั้งๆที่อากาศร้อน แต่ว่าทุกคนก็ยังมา มารอรอรับพระอะค่ะ โดยที่แบบไม่มีใครบ่นว่าร้อนเพราะว่าด้วยแรงศรัทธาค่ะ พอมีประเพณีนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้แบบว่ายังมีพระพุทธศาสนาไม่มีพระสงฆ์ที่แบบน่าเคารพนับถือใช่ค่ะ ก็อีกเยอะมากมายเหมือนกัน ทำให้แบบว่าได้ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ อยากจะเข้าวัดมากขึ้น อยากจะแบบทำบุญมากขึ้นนะคะ
ปักหลักวิชา เผยแผ่ธรรมะให้ไพศาลสืบทอดตอกย้ำปณิธานสืบวิชาพระนิพพานมันถาวร
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ อำเภอคลองหลวง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และคลองสี่จังหวัดปทุมธานี และภาคีเครือข่ายบวร ประชุมเตรียมความพร้อม จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อน โครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดณวัดสายสุวพันธ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ณที่ว่าการอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม ให้การสนับสนุน การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อน โครงการ วัด ประชารัฐ สร้างสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ พัดเกียรติยศ และเกียรติบัตรวัดต้นแบบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ณ อาคารปฏิบัติธรรม พระธรรมรัตนาภรณ์ วัดสายสุวพันธ์ จังหวัดปทุมธานี โดยมีหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในการประชุมได้มีการประสานความร่วมมือเครือข่ายบวรในพื้นที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ให้ได้มีส่วนร่วมสนับสนุน และรับผิดชอบบทบาทหน้าที่ภารกิจต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม อาทิ การจัดกิจกรรม Big Cleaning พื้นที่จัดงานและวงรอบ การขนย้ายอุปกรณ์ และจัดเตรียมสถานที่ การอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร และที่จอดรถ การต้อนรับปฏิสันถานเป็นต้น ซึ่งภายในงานจะมีคณะพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และผู้บริหาร ผู้แทนองค์กรภาคีความร่วมมือ ขับเคลื่อนดำเนินงานโครงการ วัดประชารัฐ สร้างสุขของวัดต้นแบบ จากทั่วประเทศเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ จังหวัดระนองจัดพิธีมอบเกียรติบัตรแด่คณะกรรมการ รวมทั้งคณะครูผู้จัดโครงการ จัดการสอบวัดความรู้พระปริยัติธรรมแผนกธรรม หรือสอบธรรมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ วัดตะโปธาราม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง พระครูอุปนันทโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแด่คณะกรรมการจัดสอบธรรมศึกษา และคณะครูผู้ประสานงาน โครงการจัดการสอบวัดความรู้ พระปริยัติธรรมแผนกธรรม หรือสอบธรรมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนพระครูสิริตโปธานุรักษ์ ประธานคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดระนอง ได้กล่าวรายงานต่อประธานสงฆ์ ซึ่งการดำเนินการจัดสอบวัดความรู้พระปริยัติธรรม แผนกธรรม หรือสอบธรรมศึกษา ตามหลักสูตรคณะสงฆ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังศีลธรรม ให้แก่เด็กเยาวชน และบุคคลที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะ และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อปลูกฝังศีลธรรมที่ดีงาม ให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทั้งภูมิรู้และภูมิธรรม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความเจริญทั้งทางร่างกาย ควบคู่กับจิตใจ และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึก โดยเฉพาะพุทธประวัติ เบญจศีล เบญจธรรม ความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ ความกตัญญูกตเวที และยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จังหวัดระนองได้ดำเนินการจัดสอบวัดความรู้พระปริยัติธรรม แผนกธรรม หรือสอบธรรมศึกษา ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะสงฆ์จังหวัดระนอง ประธานสนามสอบ คณะครู และคณะกรรมการจัดสอบ ได้ดำเนินการให้สำเร็จเรียบร้อย เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ดังนั้นทางคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดระนอง จึงได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับประธานสนามสอบ คณะกรรมการควบคุมสอบ และครูผู้ประสานงานแต่ละโรงเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นเครื่องตึกระลึกถึงคุณงามความดีต่อไปคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา โดยภายในงานพระครูวิเทศภาวนาวิธานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีสวดพระอภิธรรมแด่คุณแม่แพงศรีราธิจิต โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลได้แก่กัลยาณมิตรจันทนาพีซองเกอร์กัลยาณมิตรวิรุธกัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์และกัลยาณมิตรบัววรมณีวัน พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลส่วนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอุทิศแด่คุณแม่แพงศรีราธิจิต ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคากัลยาณมิตรทองยศกัลยาณมิตรวาสนาคำวงศาและคณะ พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายบุญกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญบวชพระบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าไตรงานบวชพระบูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโย พิธีกล่าวคำถวายรองเท้าพิธีกล่าวคำถวายอัฐบริขารพิธีกล่าวคำถวายมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะได้จัดในโอกาสต่อไปเพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังการบรรยายธรรมจากพระมหาสักกรินเสตชโย เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรจีนวงวันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรเรวดี นอร์แมน และกัลยาณมิตรสมบุญ วัตกิน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ทิติจันทปัญญาโย ได้แสดงธรรมเรื่องวันนุปทชาดก ว่าด้วยความเพียรไม่เกียจค้าน ซึ่งเป็นเรื่องราวของนายวานิชสามารถนำพาหมู่คณะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพ แม้ในระหว่างการเดินทางจะเจออุปสรรค แต่เขาก็สามารถใช้ความเพียรก้าวข้ามปัญหาไปได้ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามารับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงห้า อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงเก้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบสอง อันดับที่หก นครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่แปด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่เก้า แก้วภูธรแปด และอันดับที่สิบ นครหลวงสิบค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สี่ จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ห้า จังหวัดชลบุรี อันดับที่หก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่เจ็ด จังหวัดอุดรธานี อันดับที่แปด จังหวัดชัยนาท อันดับที่เก้า จังหวัดตาก อันดับที่สิบ จังหวัดสระบุรีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีร่วมบุญบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยาอาจารย์ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ สอบถามรายละเอียดได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายนะคะ เข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ สิบสอง ค่ะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรปริญญาธรรมวัดพระธรรมกาย รับสมัครออนไลน์นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด และ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายนะคะ สมัครบวชภาคฤดูร้อน ณ วัดพระธรรมกายค่ะ ประกอบด้วยโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบแปด โครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สามสิบสอง และโครงการธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด สามารถดูรายละเอียดคุณสมบัติของผู้สมัครแล้วก็กำหนดการนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews นำให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า บุพเพ หนติ อัตตานัง ผู้หลอกลวงชื่อว่าทำร้ายตนเองก่อน สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ